สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มาดูมาชมน้องมิวกี้ให้โชค จับสลากกินแบ่งให้ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ เมื่อนี้ก็เป็นวันพุธที่ 23 ตุลาคม 67 นะครับ ก็มีแม่ค้าขายสลากกินแบ่งมาที่บ้านนะครับ ก็พอดีครับน้องมิวกี้ก็อยู่ก็เสียงให้น้องจับให้โชคนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับตั้งแต่งวดที่ผ่านมาบ่ได้จับเพราะว่าบ่มีผู้มาขายให้งวดก่อนหน้านั้นก็ได้จับให้ดึงมาครั้งเดียวได้2ชุดนะครับ ก็ไปเข้าเลขท้าย3ตัว2ชุดหนึ่ง2ใบนะครับ ก็รับไปหลายพันบาทนะครับ งวดนี้ก็หวังว่าคงสิเป็นโชคลาภอีกก็เลยให้น้องจับให้นะครับ ที่เป็นยังไงก็ตามไปดูไปชมกันนะครับน้องจับให้ได้ตัวใด เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ น้องที่จับให้ได้ตัวใดก็ตามไปดูไปชมพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ จับสลากได้เอาตัวใดเอาแม่นๆเด้อ เอาได้ดึงได้
ดึงเลยลูกดึงเลย
เอามือเดียวเอามือเดียว เอามือเดียวจับจับจับเรียกเอาดีเด้อเอาถือมันใหญ่เด้อ
พอเหลือกอยู่ ข้างใน
คิดเบิ้งแล้วกันเบิ้งเอาอันไหนเบิ้งอันไหนดึงอันไหนเบิ้งอันไหน
คนเดียวคนเดียวเบิ่งอยู่น่ะสี่เหรอ
ฮะ
71 471
เสียป่ะ
เอาไหนเรียวลูก
เอาเรียกดึงดึงดึง
ดึงเอาลูกดึงเอาลูกดึงเอา
ดึงเอาเลยดึงเอาเลย
ดึงแรงๆดึงแรงๆ
เอา ให้หลานหน่อยน้ำโซกให้จับสลากกินแบ่ง
จับแห้งๆดึงเลย ดึงเลยลูก
เคยจับถือกงวดนี้เอาเด้อล่ะเด้อสลากยังครบเลยสลากยังครบ เอาจับจับดึงออกมา
ดึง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 ลูกดึงเลย
เอาตัวไหน
ดึงเลย
ดึงเอาเลยจับเอาดึงดึง
ตาตาลูก
โอ้ดึงเอาเลยดึงเอาเลย ดึงเอาได้ดึงเอาจับเอา เอาถือวันใหญ่เด้อ
เข้าคิวแล้ว
ดึงดึงออกจับออกดึงเอา ดึงเอา
ว่าหยัง
อันใดวะ
พูดทางหุ่นรู้ว่าทางเก่า
ทางไหน ทางพี่ยังมีติ
ตา
เอาจับเอาดึงเอาดึงเอา
ตาจะมึงบุญเรื่อง
ดึงเอาดึงดึงดึง เอาไหน ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา
ดึงให้ตาลูกดึงให้ตาเลย
ดึงไงได้
ดึงบ่ออก
เฮ้ยนี่แต่ว่าเบิด ดึงดึงกันบ่ออก เอาจับไหมกันนะจับไหม
ยังบอกเรียก
นี่แล้วนี่แล้วนี่จับจับเอาเอาไหน เอาไหนดึงเอา ดึงเลย
กำลังเรียกอยู่
เออนี่ที่นี่ตัวจับสินี่
ดึงได้พอได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อะไร โอ้ตัวนี้เนาะ
50 งามอยู่
เพิ่นจับตัวนี้แล้วนี่ เอา
50งามอยู่
จับดึงตัวนี้เลยเอานี่
นั่นสวยๆเล
สาธุได้เลยเนาะ
ย มันมันเด้อมันมันเด้อ
650 เนาะ มัน
โอ้ได้สองชุดอย่างดีทุกคนนั่นชุดใดทั้งไต50คือกันติ
ได้ล่ะ
ไทยทั้งไต อุ้ย 50คือกัน
มันก็สิ
650 ได้สองใบเลย
เมื่อเดียวกันตัวนี่ ได้หาใบเลยเนาะ
ข้างหน้าบ่คือ
เอ้ยนี่ล่ะร้านหน่อย
สี่ใบสี่ใบจ้านั่นเอาเลย 50
มันมีจักใบเด่น
อันสองชุดสี่ใบจ้า
สองชุดพุ่นตีเลย
จ้าขึ้นมาสองชุด
เอา เป็นสองชุดพุ่นตี
จ้า 6
650
650กับ650ข้างหน้าบ่คือกันหรอกพ่อข้างหน้า 9093 03เอาคือเป็นเลขตัวเดียวกัน
ฮะ
แต่ว่ามันเป็นตัวกลับไม่พอ
ตัวกลับกันเนาะ
จ้าเอาโลด มันเป็นตัวกลับกัน คนละตัวแต่ว่ากลับกัน จ้า
ก็ตัวกลับกัน
นั่นเห็นว่าข้างหน้างามเลย
ดึงกันมาสองสุดเลย ฮะ
งามอยู่
เป็นเลขกัน
039อันนี้093ไม่พอมันกลับกัน สวยจังเลยจ้า
093 650อันนี้039 650ตัวหน้ากลับกันเนาะ
พอแล้วจ้าพอแล้วจ้านั่นเอาไปเลยนั่นแหละ
พอแล้วจ้าพอแล้วพอแล้วเออ
เอามันหมานไปเลยจ้าเป็นหมานไปเลย
เด้อเด้อถือ รางวัลใหญ่เด้อหล่ะเด้อ
เห็นนะ
ลูกหลานจับให้แต่เก่าก็เคย
ไปสูตรแล้ว
ได้เป็นวัดเลขข้างหน้า เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ววันนี้
ถูกแล้วครับถูกแล้วจ้าถูกแล้ว
พอแล้วพอแล้วเอา ได้เป็นรางวัลใหญ่เด้อ
แต่สองสูตรเลยระวังข้างหน้ามันกลับกันแม่นบ่
มันเป็นเลขกลับกัน
มันหมานเด้อลูกเด้อ
เอามัน
มันหมานเด้อจ้าเด้
จับให้แล้ว
อ แล้วมันจะเดี่ยงแล้วมันจะเดี่ยงแล้วมันจะเดี่ยง
สาธุสาธุ พอแล้ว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 
พอแล้วลูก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 พอแล้วสองชุดพอแล้วจ้า
พอแล้วสองชุดพอแล้ว
ให้คุณตาให้คุณตา
พอแล้ว เอาได้แล้วได้แล้วไป หาแม่ได้ไป
สองชุดตัวเดียวกันเท่าขนาดคนละตัวเท่ากับตัวเข้าที่เขา
เอาหยุดยังจะไปจับอีกอยู่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมา
พอแล้วลูก
เอามาจ่ายย่ายบันผู้จ่ายเงิน
พอแล้วจ้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สี่ใบ
สี่ร้อยจ้า เฮ้ยหลายที่เก่งแต่ว่า หลายที่เก่งแต่สู
เอา ก็เป็นเสียรัดจับให้ก็ได้
ของอีพ่อพ่อพ่อ
สองหมวด
ของอีพ่อพ่อหมด
เอาเป็น
ให้ตาหลานจับให้
สองใบแรกเป็น 039 650ชุดที่สอง เป็น093 650คือกัน
คือกันระวังกลับกัน
นะครับ มันสลับกันเลขข้างหน้าเนาะ เป็นเลขเอาเป็นเลขสองลาบหน่อยเนาะ เอา หลานจับให้แต่ก่อนก็จับก็ถือเลขข้างหน้าเนาะ งวดที่ผ่านมาบ่ได้จับเพราะแต่ของเอาก้อนพุ่นน่ะ อันนี้คิดว่าสิเป็นโชคเป็นลาภก็เลย ให้จับให้อีกเอาขอเป็นโชคดีเด้อวันนี้ถือวันใหญ่เด้อวันนี้ ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงที่ได้เห็นได้ชมแล้วนะครับที่น้องมิวกี้ได้จับสลากกินแบ่งให้นะครับ สำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องมิวกี้ให้โชค จับสลากครั้งเดียว ได้2ชุด เป็นชุดผีน้อยให้โชคนะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน67นะครับ จับมาครั้งเดียวได้2ชุดนะครับ ชุดที่อยู่ข้างบนนะครับหรือว่าชุดแรก หมายเลข039 650นะครับ ชุดที่2นะครับ หรือชุดที่อยู่ใต้นะครับ ที่ดึงครั้งเดียวนะครับ หมายเลข093 650นะครับ เป็นหมายเลขตัวเดียวกันนะครับสลับตำแหน่งกัน ตั้งแต่ ตัวที่2กับที่3นะครับ ชุดแรกเป็น039ชุดที่2นี่เป็น093นะครับ สำหรับเลขข้างหน้านะครับ นอกนั้นคือกันนะครับ เป็นชุดผีน้อยให้โชคทั้ง2ชุดนะครับ ผีน้อยบอกว่ารวยรวยรวยนะครับ เป็นแนวทางซื้อกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ใครพี่หน้าย่านในการรับชมนะครับเพราะว่าน้องก็ได้จับให้นะครับก็หวังว่าคงสิ ได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ ก็มีอย่างซี่นะครับ ชุดแรกกับชุดที่2กับหมายเลข ตัวเดียวกันเลขท้ายนะครับ ข้างหน้ากระซับตำแหน่งกันนิดหน่อยนะครับ เป็นสูตรของผีน้อยทั้ง2ชุดเลยนะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมที่ถ่ายคลิปนี้ก็ได้ขออยู่ที่เพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ